เพลงลุงพลสู้ๆครับ ร้องสดๆวันนี้ที่บ้านกกอก ส่งกำลังใจให้เด้อ ขอให้ คิดฮอดคิดถึงกันครับ จากโตโต้โสนแย้มครับ ส่งกำลังใจ ไปให้ลุงพลคนบ้านกกอก บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลสู้เด้อ FC ทั่วแดน แฟนๆหลายร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอมาเติมแห่งใจ ลุงพลป้าแตน สายทานน้ำใจหลั่งไหลมาด้วยมิตรไมตรี ลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดีศักดิ์ศรี ลูกผู้ชายเชื่อในความฮักโอบอ้อมอารีสุภาพกายใจ รอยยิ้มที่ลุงมอบให้ขอบคุณจากใจ มิตรรักแฟนเพลง ทำความดีบางทีบ่มีไผ อย่าได้หดหู่เด้อลุงพล คนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจส่งความฮักแพงสู้ๆลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ ทุกเพิ่นว่าบ่ดี มีจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าลานั้น ละนานวลนาส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อส่งกำลังใจให้ลุงพลอยู่เด้อ ท่อนหนึ่งครับทำความดีทำความดี บางทีบ่มีไผ
ร้องไปเรื่อยๆยาวๆอ่ะ
อย่าได้หดหู่เด้อลุงพล คนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจส่งความฮักแพงสู้ๆลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ ส่งกำลังใจไปให้ลุงพล คนบ้านกกอก บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลสู้เด้อ FC ทั่วแดน แฟนๆหลายร้อยอำเภอเดินทางมาพบมาเจอมาเติมแห่งใจ ลุงพลป้าแตน สายธารน้ำใจหลั่งไหลมาด้วยมิตรไมตรี ลุงพลชัยพลคนนี้ เชื่อในความดี ศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย เชื่อในความฮัก โอบอ้อมอารี สุภาพกายใจ รอยยิ้มที่ลุงมอบให้ ขอบคุณจากใจ มิตรรักแฟนเพลง ทำความดี บางทีบ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหู่เด้อลุงพล คนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพา โฮมฮักหัวใจ ส่งความฮักแพง สู้ๆ ลุงพลป้าแตน อีกหลายล้านคนให้กำลังใจ สู้ๆ เด้อลุงพลป้าแตน FC ทั่วแดนให้กำลังใจ ฝากกดติดตามช่องโตโต้สโนแย้มนำแหน่เด้อ ถูกเพิ่นว่าบ่ดี มีจั่งว่าพี่น้อง ลุงป้าจั่งว่าหลานนั้น ละนานวลนา ส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อ ส่งกำลังใจให้ลุงพลอยู่เด้อ ทำความดี บางทีบ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหู่เด้อลุงพล คนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพา โฮมฮักหัวใจ ส่งความฮักแพง สู้ๆ ลุงพลป้าแตน อีกหลายล้านคนให้กำลังใจ สู้ๆ เด้อลุงพลป้าแตน FC ทั่วแดนให้กำลังใจ ฝากเพลงคู่แท้แม่มนโอมด้วยนะครับ ในช่องโตโต้สโนแย้มสตูดิโอ ตอนนี้ปล่อยออกมาแล้วประมาณหนึ่งท่อนนะครับ เร็วๆ นี้กับบทเพลงที่มีชื่อว่าคู่แท้แม่มนโอมนะครับ สู่สายตา FC ทั่วแดน สู่สายตา FC ทั่วถิ่นแน่นอนนะครับ ลุงพลป้าแตนสู้ๆ นะครับ ถูกเพิ่นว่าบ่ดี มีจั่งว่าพี่น้อง ลุงป้าจั่งว่าหลานนั้น ละนานวลนา ส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อ ส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อ ทำความดีบางทีบ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหู่เด้อลุงพล คนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพา โฮมฮักหัวใจ ส่งความฮักแพง สู้ๆ ลุงพลป้าแตน อีกหลายล้านคนให้กำลังใจ สู้ๆ ลุงพลป้าแตน อีกหลายล้านคน ให้กำลังใจ กับบทเพลงลุงพลสู้ๆ ใน episode ที่ 1 นะครับ episode ที่ 2 นี้นำเสนอบทเพลงที่มีชื่อว่า คู่แท้แม่มนโอมครับ ขออนุญาตร้องให้ฟังหนึ่งท่อนนะครับ แล้วก็ติดตามรับฟังกันได้ที่ช่องโตโต้สโนแยมนะครับ ขอบคุณเจ้าหลาย เมียฮักของอ้ายที่อยู่เคียงข้าง บนความอ้างว้าง มีแตนเคียงข้าง สุขใจอีหลี ร่วมทุกข์ร่วมสุข บนความทุกข์ยากมาหลายสิบปี อยู่นำกันเด้อฮักเจ้าอีหลี แตนแม่มนโอม เมียฮักของอ้าย ปล่อยให้ FC แฟนคลับได้ชมหนึ่งท่อนนะครับ ชื่อเพลงคู่แท้แม่มนโอมนะครับ Search Engine ได้เลยใน YouTube นะครับ หรือว่าในท่อนที่ 2 เนี่ย เร็วๆ นี้ท่อนที่ 3 ท่อนที่ 4 ก็จะเป็นสเต็ปนะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ต่างๆ นะครับ เรื่องราวของกว่าคน 2 คนจะมารักกันนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวที่ประดังประเดถั่งถมอะไรเข้ามาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ รวมไปถึงเรื่องราวการขอบคุณภรรยา ขอบคุณเมียเนี่ย ขอบคุณลุงพล ขอบคุณป้าแตน ซึ่งเป็นคู่สามีภรรยาอันเป็นที่รักของกันและกัน และท่อนสุดท้ายในเพลงนี้ขอเปรยให้ฟังว่าเป็นการขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนเลยนะครับ สำหรับในวันนี้โตโต้สโนแย้มก็ขอบคุณทุกๆ ท่าน ท่อน 2 ยังไม่ปล่อยครับ ท่อน 2 ยังไม่ปล่อยนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ โตโต้สโนแย้มกับบทเพลงลุงพลสู้ๆ และบทเพลงคู่แท้แม่มนโอม ขอบคุณ YouTube ทุกๆ ช่องนะครับ ขอบคุณพี่ๆ ที่ให้การสนับสนุนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตก่อนก็แล้วกัน สิไปเบิ่งเพิ่นลำครับ สิไปเบิ่งเพิ่นลำจักหน่อย ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่หนูนาด้วยนะครับ อุ้ย มาเจอเอื้อย บู๊ อย่างงามเลย จื่อบ่ได้พี่น้องเอ้ย ตอนแรกผมจำบ่ได้ เฮ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ